หารถ Porsche นะครับ สภาพพร้อมใช้งานเปิดประทุนฟังตัวนี้ครับ วันนี้ผมมี Porsche Boxster เจ็ดหนึ่งแปด ตัวปี สองพันสิบเจ็ด ตัวล่าสุดเลยนะครับ สภาพพร้อมใช้ ไมล์เพียงแค่ สองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ที่สำคัญคือเครื่องดีมาก ราคาพิเศษเพียงแค่ สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทครับ เดี๋ยวไปดูสเปคกันที่สำคัญซิ่งสุดๆครับ สวัสดีครับ เนมจากช่อง No Name นะครับ วันนี้ No Name มารีวิวรถซุปเปอร์คาร์รุ่นหนึ่งครับ ถ้าคนพูดถึงรถซุปเปอร์คาร์นะครับ เครื่องวางกลางทุกคนต้องคิดถึง Boxster แน่นอน หรือ Porsche แน่นอนนะครับ วันนี้ผมอยู่ใน Porsche Boxster เจ็ดหนึ่งแปด ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นรถ Roadster ยอดนิยมนะครับ ซึ่งเป็น High Performance อีกหนึ่งรุ่น ถ้าคนพูดถึงรถเครื่องวางกลางไปทางข้างหลังเนี่ยทุกคนต้องคิดถึง Porsche Boxster อยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะเปิดประทุน แต่ถ้าไม่เป็นเปิดประทุนเนี่ย ก็คือเขาจะเรียกว่าเป็น Cayman นะครับ ตัวนี้เป็นตัวล่าสุด ตัว Boxster เนี่ย จะเป็นรถที่เครื่องนะครับ จะอยู่ข้างหลังผมนะครับ เป็นเครื่องวางกลางไปทางข้างหลัง ตัวเครื่องเนี้ยห่างจากตัวผมประมาณแค่ไม่เกินฟุตกว่าๆนะครับ ทำให้ความรู้สึกเรานะครับ เหมือนอยู่ในรถแข่ง feeling ที่ขับสนุกมาก เอาง่ายๆว่าระบบขับเคลื่อน center มันอยู่ตรงกลางครับทำให้เราจะรู้สึกว่าเราอยู่กลางรถเลย Boxster เนี่ยมีทำตลาดมาหลายตัวนะครับ มาตัว generation นี้เป็น generation ที่สี่ ตัวนี้เป็นตัวแรกที่ใช้เครื่องเทอร์โบนะครับ ก่อนหน้านี้จะเป็นเครื่อง เอ็น เอ หมดเลย ตัวนี้จะเป็นเครื่องเครื่องสูบนอนนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตร สองพัน ซีซี นะครับ คู่กับ turbocharge ซึ่ง สองพัน เทอร์โบเนี่ยให้แรงม้าประมาณ สามร้อย แรงม้านะครับ คู่กับเกียร์ พี ดี เค เจ็ด speed ซึ่งผมบอกเลยว่าเกียร์เข้ามันมากนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเหยียบดูนะ เดี๋ยวเรา downshift นะครับ เราจะปรับเป็นโหมดสปอร์ตให้ดูเลยนะครับ feeling นะครับ เสียงท่ออยู่ข้างหลังนี่เลยครับ โอ้โห ไม่อยากบอกเท่าไหร่แล้วนะครับ ถ้าคนได้ยินเสียงใช่ไหมครับ พอกดโหมดสปอร์ตปุ๊บ downshift เกียร์ลงปุ๊บนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เกียร์ห้านะครับเหยียบปุ๊บเนี่ยมาเลยแล้ว พี ดี เค เนี่ยมันจะเป็นเกียร์ Dual Clutch นะครับ เป็นเกียร์สองชุด ซึ่งทำงานคู่กันทำให้การเปลี่ยนมัน smooth มาก และอัตราเร่งดีมากนะครับ เราลองปรับเป็นเกียร์สองนะครับ แล้ว คือการขับเคลื่อนนะครับ เนื่องด้วยว่าเครื่องพอเป็นเครื่องวางกลางเนี่ย feeling การขับเนี่ยผมบอกไปว่า คนละ feeling กับ เครื่องวางหน้าหรือวางหลังนะครับ โอ้โห โดยเฉพาะคันนี้นะครับ เครื่องและช่วงล่างดีมาก เอาไปเนี่ยสภาพนิ่งๆเลย แล้วราคาตอนนี้นะครับ สี่ล้านกว่าเนี่ยเทียบเท่ากับรถสปอร์ตบางรุ่นนะครับ ของตัว Mercedes-Benz และ บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้ว คุณสามารถได้รถสปอร์ตในราคาแค่ สี่ ล้านกว่าเท่านั้น เดี๋ยวไปดูกันครับว่าสเปค เป็นยังไงบ้างนะครับ
มาดูสเปคของ Porsche Boxster เจ็ดหนึ่งแปด ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้จะเป็น Roadster นะครับ แบบเปิดประทุน เป็น Roadster ยอดนิยมนะครับ แล้วก็เป็นรถสปอร์ต เครื่องวางกลางที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์นะครับ แล้วก็ผมว่าคนที่เคยขับรถซูเปอร์คาร์ทุกคนต้องพูดถึง Porsche Boxster นี้แน่นอนนะครับ โดยเฉพาะตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Porsche Boxster เจ็ดหนึ่งแปด ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ เป็นรถ Roadster เครื่องวางกลาง เครื่องจะอยู่ตรงกลางนะครับ จริงๆใกล้กับคนขับแค่ประมาณฟุตเดียว ทำให้ center control ทั้งหมดอยู่ตรงกลางนะครับ ทำให้การขับเคลื่อนเนี่ยจะค่อนข้างสนุกมาก จะมีในรถซูเปอร์คาร์นะครับ โดยเฉพาะเครื่องตัวนี้นะครับ ใช้เครื่องสูบนอนชักข้างขนาด สอง ลิตร หรือประมาณ สองพัน ซีซี นะครับ พร้อมกับเทอร์โบอัดอากาศ ให้แรงม้าถึง สามร้อย กับเกียร์ PDK เจ็ด speed คลัตช์คู่เนี่ยค่อนข้างจะมีเสน่ห์และขับสนุกมากนะครับ ซึ่ง ศูนย์ถึงร้อย ของตัวนี้เนี่ยเขาเคลมไว้ที่ สี่จุดเก้า วินะครับ ซึ่งเร็วกว่าตัวเดิมนะครับ ของเขาได้ประมาณเกือบวิหนึ่งเลยนะครับ โดยเฉพาะ Boxster เจ็ดหนึ่งแปด นะครับ ถ้าต้องการ performance ที่มากขึ้น ก็จะมี เจ็ดหนึ่งแปด ตัว S นะครับ ซึ่งเพิ่ม ซี ซี เป็น สองพันห้าร้อย นะครับ ซึ่ง ศูนย์ถึงร้อย เขาเคลมไว้ที่ประมาณ สี่จุดสอง วิเลยทีเดียว ซึ่งตัวนี้ทำได้ สี่จุดเก้า วินะครับ ซึ่งก็สนุกมากแล้ว เดี๋ยวมาดูสเปคของเขานะครับ ไฟตัวนี้นะครับ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นไฟ แอล อี ดี เป็น Headlight นะครับ เป็น Porsche Dynamic Light System เรียบร้อยแล้วนะครับ สไตล์แบบนี้สวยงามมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นที่ฉีดน้ำที่ฉีดไฟนะครับ กันชนนะครับ ผมว่าค่อนข้างสวยมากนะครับ คือถ้าดูรถจริงๆเนี่ย character ของ Porsche เนี่ยเขาจะมี character ของเขาอยู่ชัดเจนนะครับ ข้างหน้าเนี่ยเครื่องจะเป็นเครื่องวางกลางนะครับ ดังนั้นข้างหน้าจะเป็นพื้นที่สัมภาระนะครับ อันนี้เป็นโลโก้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดู ห้องเครื่องนะครับ เปิดจากตรงนี้นะ จะมีเดือยตรงนี้นะครับ กด กดปุ๊บ แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ใส่นะครับ น้ำฝนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใส่ oil service ต่างๆนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นที่เก็บของนะครับ คนที่ไม่เคยใช้เปิดมาอาจจะตกใจนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ล้อนะครับ จะเป็นล้อปอร์ชขอบ สิบเก้า นะครับ พร้อมกับช่วงล่างของปอร์ชจากโรงงานเลยนะครับ ซึ่งให้ความรู้สึกสปอร์ตและนุ่มนวลดีนะครับ ที่เปิดน้ำที่เปิดถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เนื่องจากเครื่องวางกลางเครื่องจะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่เครื่องเนี่ยส่วนใหญ่จะเปิดได้เฉพาะทางศูนย์โรงงานที่เขาทำ service นะครับ ตัวนี้จะเป็นช่องอากาศที่เอาไปข้างหลังนะครับ โอเค มาดูข้างหลังนะครับ คือถ้าคนเคยดู character ของเขาเรียกว่าซั่วทรงของ Porsche เนาะ ผมว่า character ของเขาก็จะมี character ที่เหมือนเดิมนะครับ ผมชอบไฟนะครับ ไฟตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี คาดกลาง แล้วก็จะมี แอล อี ดี สี่ คาดตรงตรงไฟแบบนี้นะครับ นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไฟเบรกนะครับ ตรงกลางนะครับ พร้อมท่อคู่ตรงข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องห้องเครื่องให้ดูนะครับ ห้องเครื่องเปิดตรงนี้นะครับ จริงๆ ตรงนี้จะเป็นที่ service นะครับ ซึ่งจะเป็น service ได้เฉพาะของอู่หรือทางศูนย์บริการนะครับ เพราะทุกอย่างรถแบบนี้ส่วนใหญ่จะเข้าศูนย์บริการอยู่แล้วนะฮะ นี่ก็จะเป็นพื้นที่เก็บสัมภาระข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในครับเป็นยังไงบ้าง เปิดรถนะครับ กุญแจนะครับ จริงๆเราสามารถเปิดจากฝาหน้าฝาหลังได้จากตรงนี้นะครับ อันนี้เรากดล็อกให้ดูนะครับ อันนี้เรากดล็อกเนาะ โอเค นะครับ สีข้างในจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ สภาพคันนี้กิ๊บกิ๊บมากนะครับ นี่ ตรงนี้จะเป็นที่เก็บของนะครับ เหมือนคาเยนนะครับ เปิดปิดออกมา เบาะนะครับ เป็นเบาะแต่งของเขาอยู่แล้วนะครับหนังจะเป็นสีน้ำตาล ตรงกลางจะเป็นผ้าคันทาร่านะครับ หนังด้าน คุณดูนะครับ รถไม่ไม่ถึง สามหมื่นนะครับ ดูสภาพกิ้งๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะกดขึ้นมาอย่างนี้ สามารถเก็บของข้างหลังได้ก็ได้นิดหน่อยนะครับ นะ เดี๋ยวเราเข้าไปสตาร์ทรถให้ดูนะครับ สตาร์ทรถกุญแจอยู่นี่นะครับ ความรู้สึกอย่างแรกนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสปอร์ตนะครับ ตัวใหม่จะเป็นตัวแบบนี้แล้วพร้อม paddle shift เรียบร้อยแล้วนะครับ จับแล้วรู้สึกว่ากระชับมือมากนะครับ พร้อมเกียร์ paddle shift แบบนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับกระจกซ้ายขวานะครับ ปรับขึ้นลงแบบนี้นะฮะ ก็ตัวนี้เป็นตัวเปิดไฟนะครับ เบรกมืออยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้จะเป็นที่ตัดปัดน้ำฝนนะฮะ อันนี้จะเป็นไฟนะครับ ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นจอ สาม จอนะครับ ตัวทริปทุกอย่างจะกดจากฟังก์ชันตัวนี้นะครับเนี่ยขึ้นลงนี่ ตัวนี้เป็นบลูทูธนะครับ อ่า setting ต่างๆนะครับ มีเทอร์โบ นะครับ มีอุณหภูมิเครื่อง อุณหภูมิน้ำมันนะครับ อ่า แล้วก็ระดับน้ำมันนะครับสำหรับรถเขาเรียกว่า High Performance หรือรถซิ่งนะครับ ผมว่าผมว่าตัวเลขพวกนี้สำคัญนะครับ แต่ต้องศึกษาบ้าง อันนี้เป็นเขาเรียกว่าล้อนะครับ อันนี้คือ consumption ต่างๆนะครับ Bluetooth นะครับ กดเลือกขึ้นลงได้นะครับ เนี่ยมี info ต่างๆได้ ถ้ากดเลือกไปก็กดลงเข้าไปนะครับ ถ้าออกก็คือกดเข้าหาตัวนะครับ เนี่ย info ต่างๆนะครับ โอเค setting ต่างๆ ก็ลงกดลงลงมานะครับ เนี่ยกดอย่างเงี้ย กดลงอย่างนี้นะครับ ขึ้นลงอย่างนี้นะฮะ ถ้ากดเอาก็กดเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ย display ต่างๆ ปรับตรงนี้ได้หมด นะครับ มาดูตรงกลางนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจอ พี ซี เอ็ม นะครับ เครื่องเสียงใช้ได้ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ ถือว่าเครื่องเสียงใช้ได้เลย อ่า มีบลูทูธ มี Jukebox มี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ใช้โทรศัพท์บลูทูธได้ อันนี้ก็ setting car ต่างๆนะครับ นะ ก็จะปรับ trip นะครับ average consumption นะครับ นะ กด touch screen ตัวนี้จะเป็น park assist นะครับ อ่า แล้วก็เซตต่างๆ เนี่ย ก็ setting นะครับ lock unlock config ต่างๆ นะครับ language factory software update นะครับ ตัว Porsche เนี่ย ผมว่าการใช้งานหรือ ยู ไอ ใช้ค่อนข้างง่ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปรับแอร์นะครับ เนี่ย ตรงนี้ปรับแอร์ ความแรงตรงนี้นะครับ ผมว่าจอตรงนี้ค่อนข้าง คลาสสิก แล้วก็ดู modern ในเวลาเดียวกันนะครับ นี่ปรับ temp เนาะ อุณหภูมิข้างในนะครับ เนี่ย ตัวนี้จะเป็นเกียร์ พี ดี เค นะครับ ซึ่งเป็นเกียร์ที่ ขับค่อนข้างสนุกมากนะครับ เนี่ย ซึ่งสามารถใช้ paddle shift กดเข้ามาเนี่ยใช้ paddle shift บวกลบตรงนี้ได้นะครับ เนี่ย เป็นตัว manual นะครับ สามารถใช้ตรงนี้กดได้เหมือนกันนะฮะ ล็อกรถนะครับ อันนี้ไฟฉุกเฉินนะครับ อันนี้จะเป็นตัวสปอยเลอร์นะครับ ซึ่งเป็นสปอยเลอร์ไฟฟ้านะครับ สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ เดี๋ยวผมไปถ่าย insert ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ auto start stop นะครับ อันนี้เปิดปิดหลังคานะครับ เดี๋ยวเราปิดหลังคาให้ดูนะครับ เนี่ย convertible hood is closing นะฮะ ปิดเร็วมากครับ ถ้าเทียบจากตัวเก่าๆนะครับ อ่าปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้า Porsche ตัวเก่าๆเนี่ยมันต้องปลดตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้ปิดง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ อย่างแรกที่เสียงอ่ะ นะครับเนี่ยพอกดปุ๊บ สิ่งที่เปลี่ยนก็คือเสียงท่อนะครับ เสียงท่อเนี่ยถ้าได้ยินเนี่ยเสียงท่อดังขึ้นนะครับ อันนี้ก็ traction control ผมไม่แนะนำให้ปิดนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปลองดูเดี๋ยวครับว่ารถแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ได้เห็นสเปคนะครับ แล้วก็รายละเอียดของตัว Porsche Boxster นะครับ ตัวนี้เป็น เจ็ดหนึ่งแปด นะครับ จริงๆ Boxster ตัวเนี้ยเครื่อง สองพัน เทอร์โบเนี่ย สามร้อย แรงม้าถือว่าแรงแล้วนะครับ จริงๆ ตอนนี้มันมีให้เลือกอยู่ สาม ตัวนะครับ ถ้าเป็น Boxster มันจะเป็นเครื่อง สองพัน เทอร์โบนะครับ แต่ถ้าเป็น Boxster S จะเป็น สองพันห้าร้อย ให้แรงม้าเพิ่มอีกประมาณห้า ห้าประมาณ สามร้อยห้าสิบ ก็มันอีก feeling หนึ่งอีกนะครับ ส่วนตัวตัวอีกตัวหนึ่งจะเป็น จี ที เอส เลย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวท็อปสุดของเขาสำหรับ เจ็ดหนึ่งแปด คันนี้นะครับ ด้วยเครื่องด้วยสภาพเนี่ยแค่นี้ก็กริปแล้วก็ขับจะขับชิลก็ได้นะครับ เปิดประทุนก็ได้ หรือจะขับซิ่งก็ได้นะครับ วันนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด ราคา สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทครับ ใครสนใจนะครับก็โทรมาที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หก สอง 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สอง หก หรือ คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยนะครับ ใครสนใจรถรุ่นไหนหรืออยากให้เรารีวิวรถอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ โนเนมไม่ได้หายไปไหนนะ ทุกคนถามถึงโนเนมนะครับ โนเนมก็มารีวิวรถให้ทุกท่านนะครับ พาซิ่งได้ทุกวันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โนเนมด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย